ถ้าพื้นที่เฮาน้อยนะครับ เฮาก็จะแบ่งโซน หื้ออาหารไก่ โซนนี้ผมถือว่าเป็นโซนหื้ออาหาร หื้อ ของเศษอาหารต่างๆ เอามาหื้อไก่ตรงนี้นะครับ พอไก่ได้กินเสร็จสรรพเรียบร้อย ผมจะมีแถมตี้นึ่ง ตี้ไก่จะได้ มาหากิ๋นนะครับ คือโซนนี้ก็เป๋นโซนตี้ผมเอาหญ้ามาปลูกนะครับ อันนี้ก็มาปลูกใหม่ๆเลย พอมันกิ๋นอาหารกิ๋นอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไก่ก็จะมาอยู่ตรงตี้เฮาปลูกหญ้าไว้ แต่เฮาต้องบก ขุดหื้อมันตวย พอขุดหื้อมันเรียบร้อยเนี่ย หญ้าตี้เฮาปลูกเนี่ย มันก็ได้กิ๋นแล้วก็ได้เขี่ย สัญชาตญาณของไก่เนี่ยมันจะเขี่ย นิสัยของมันนะครับ จะเขี่ย จะอะหยังต่างๆ ผมก็จะบกไว้แบบนี้ครับ พรวนดินไปในตั๋ว อันนี้ปลูกวันนี้ ตี้ปลูกหลายๆวันไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็อยู่ในหน้าแล้งอยู่ อันนี้ตะวา นะครับ ตะวา มันยังเขียวๆอยู่ <laughs> ตี้ออกใหม่ก็มี อันนี้หลายวันละ เนี่ย หลายวันก็ยังออกนะฮะ ถ้าเอาน้ำหดมันก็จะออกใหม่อยู่ อย่างผมจะปลูกอยู่ 2 วันผมจะปลูก แต่ก็ 3 วันปลูก แต่ก็ปลูกตึงวันแล้วแต่ นะฮะ นี่หญ้าอ่อนๆนี่ไก่น้อยกิ๋นได้หมดเลย อันตั๋วใหญ่ก็อย่ากิ๋น อันนี้ความจริงปลูกไว้เมินแล้วฮะ ปลูกไว้เมินแล้ว แต่ว่ามันสูง มันกิ๋นบ่ได้ มันก็บ่ต๋ายนะครับ อย่างหญ้าอันน้อยๆเนี่ย เนี่ย หญ้าชอบแต่ ไก่มันชอบแต่ อันนี้ผมปลูกใหม่ ก่ำลังมาปลูกตะกี้นี่ บกมาปลูก มันเป๋นฮ่มหื้อไก่ตวย ไก่ชอบครับ ตรงนี้ ในกรงนี้ก็เป๋นกรงตี้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ฉีดวัคซีนแล้ว เฮาจะเอามาไว้ในกรงนี่ อันนี้ตั๋ว จะใหญ่หน่อยนึ่ง ตั๋วนี้นี่ลงใหม่ได้ประมาณ 5-6 วัน แต่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ ฉีดวัคซีนไปแล้ว ไก่ตี้ฟักก็ฟัก เนี่ย พอมันกิ๋นอิ่มแล้วนะ มันจะเริ่มพักผ่อนละ จะหยุดละ หยุดก๋านกิ๋น สบายสบาย ปวกนะครับ ถ้าเฮาขุดมาเรียบร้อย เฮาต้องเอาใส่หม้อไว้ ถ้าอั้นมันจะลงดินหมดนะครับ มันลงดินหมดเลย เฮาต้องเอาใส่ตั้งไว้ในหม้อนะครับ ปวกตี้เฮาเอามานี่ เมื่อเจ๊านี่ผมบ่หื้ออาหาร จะบ่หื้ออาหาร แต่ไก่อิ่มแล้ว อิ่มเพราะหยัง เพราะว่าผมเอาเม่า ตะคืนแมงเม่าออกนัก ก็เอาแมงเม่ามาหื้อนะครับ ดู อันนี้ไก่กิ๋นเรียบร้อยละ คือแมงเม่า ดูเหนียงนะเต็มหมดเลย <laughs> เหนียงปูดหมดเลย ถ้าตั๋วใดตี้มันบ่ค่อยอิ่มเต้าใด มันก็จะไปหาหญ้าต่อ วันนี้นึ่งมื้อนี้เฮาก็เรื่องอาหารนี่เฮาก็ประหยัดไปละ บ่ต้องหื้อละ อย่างตั๋วน้อยเนี่ย ตั๋วน้อยมันก็จะมาชอบอยู่แบบเนี้ย เป๋นตี้อยู่มันเย็นครับ ถ้าเฮาปลูกหญ้าปลูกเนี่ยมันเย็น ต้องมีฮ่ม หลักๆ แล้วต้องต้นไม้ใหญ่ๆ เฮาต้องมีฮ่ม ฮ่มต้องเพียบ ไก่ถ้ามันบ่เครียด มันมีความสุขครับ อยู่กับเฮามันก็ใหญ่เวย นี่ไก่รุ่นแรกตี้ไข่ออกมาจากตี้นี่ นี่ฮะ อันนี้ผลจากไก่แค่ 14 ตั๋วนะครับ เปิ้นเอามาหื้อ 15 ทีนี้ติดโรคนึ่งตั๋ว ต๋ายไป มีไก่ 14 ตั๋ว อันนี้ผลพวงของไก่ 14 ตั๋วนะครับ ตอนนี้มีเป๋นร้อยเนาะ ภายในบ่กี่เดือนนะครับ